นะครับมาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ นะครับนี่ลุงป๋องนะครับเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ เบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่นี่นะ ที่อยู่นะครับ53กับ5 45นะครับ15นะครับ ครับ มาก็หลายงวดนะครับคุณผู้ชมนะตามไปดูครับ
คนละเล็กคนละน้อย
ครับ อ่ะสวัสดีครับลุงป๋องสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
นุ่นเต็ม เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ไปให้ลุงป๋องให้ก่อนนะ แล้วนี้ก็ มาหลายทีมนะครับวันนี้หลายช่อง
มาหลายช่อง
ครับ
ก็ถืออยู่กับดวงของคนเนาะ
ครับ
เขียนก็ ตัวเลขเราก็ ปล่อยแต่วันแรกแล้วล่ะ
อืม
เพียงแต่การชี้นำอะไรก็คาใจแต่ปกติก็เขียนเลขไม่เยอะเนาะ
ครับ
ถ้าดูจริงๆก็มีเลขแค่2 ตัวเอง
งวดที่แล้วให้สองตัว
แค่2 ตัวนะ
ครับ
ตอนนั้นก็ไปไหลตามเลขดังเลขอะไรเขาไปก็ไปคนละทิศคนละทาง ก็ถามว่างวดนี้ถามว่ายากหรือง่ายก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเพราะมันยังไม่มีเวลาคิดเพราะมีแต่ไปทำธุระทั้งวันเลย เมื่อวาน
ครับ
ก็เลยยังเพลียๆอยู่ยังไม่ได้คิด ก็ไม่รู้ใครถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็ไม่รู้เนาะ
ครับ แต่ตามที่ลุงปองโชว์นี่น่าจะคนถูกเยอะนะเพราะว่า รู้สึกว่า3 ตัวนี่ตรงๆเลยเนาะ
จ้ะประมาณนั้นก็คนถูกเยอะบางคนก็ส่งกลับก็มี
อ๋อ
สัตว์ไป2 บาทคูณบาทเขาตีกลับเลย
มันตรงกับเลขอันนั้นเขาด้วยเนาะมันตรงกันหลายสำนักด้วย ที่เลขอะไรนะเก้าอะไรนั่นนะ
อืม ก็ไม่รู้นะมันเป็น
79 เออ
ก็เราก็ไม่อยากคาดเดาหรอกเราก็พอรู้แก้วอยู่อะไรคืออะไรอยู่แต่เราไม่อยากพูด
ครับ ครับ
คือเป็น เจ้ามือเขาก็กลัวพอเจ้ามือละ
อ่า
คือลักษณะนี้เราก็พอมองออกว่าอะไรคืออะไรอยู่แต่ว่า เราก็ไม่พูดดีกว่า
ครับ
คือ
พูดเรื่องของเราเนาะ
สไตล์หวยบ้านนอกอะไปเนิบๆอะ
ไปเนิบๆไปเรื่อย
ไม่เชียร์ไม่อะไรนะถูกไม่ถูกไม่รู้ถือว่าฟุกอีกอะ ไม่ได้แม่นอะไรหรอกถือว่าฟุก นะครับอยู่ประมาณนี้ก็ คือไม่คือหวยมันออกไปแล้วก็ไม่อยากพูดอะไรคือมัน คือ จะ หมายความว่าคือถูกหรือไม่ถูกก็รู้อยู่แก่ใจว่า ประมาณไหนเนาะเราก็นำเสนอไปทุกช่องทางแล้ว
ๆครับ ครับ
จะมาเชียร์ถูกตัวเดียวแล้วเชียร์วุ่นๆมันเป็นไปไม่ได้คือเอาไปตามเนื้อผ้าดีกว่า
ครับ
ภาพก็มันเห็นไปแล้วจะไปไม่ต้องไปคุยเนาะ
ครับ
ไม่ต้องคุยมากเนาะเดี๋ยวเจ็บคออีก
ให้ผู้ชมก็พิจารณาดูเอาเอง
<laughs> เดี๋ยวมันจะเจ็บคอคุยมาก
เจ๊
ถูกตัวเดียวละโมอยู่เป็นชั่วโมงมันเป็นไม่ไปไม่ได้นะก็เลยของเรามันถูก
จ้ะ
ไม่อยากพูดนะถูกเยอะเหมือนกันนะ
เออ
ไม่ว่าจะ3ตัวหัว2ตัวล่าง3ตัวบนถูกหมดจ้ะ
ครับ
ค่ะ
งวดนี้เข้าทุกประตู
รางวัลที่1ก็เข้า6ตัวเลยถือว่าเข้า6ตัวเลย
วันที่หนึ่งนะ
อืมรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ก็ตัวแปรปกแต่ตัวแตกเนี่ยเข้าหมดเลย
เข้าหมดเลยอ๋อ
มันเข้าหมดแต่มันสลับ
แต่เพียงการวางตัวเลขคือเราไม่ได้วางให้ต่อคือกลุ่ม4
สลับกันอยู่อ๋อ
1 1 1 1 4แล้วก็จะวางอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ก็75ระวางแต่นานแล้ว
อืม
แล้วในอาจารย์แม่คือมันครบองค์อ่ะ
จ้ะ
ครบองค์ถ้าบางคน ถ้าตกไปทางภาคเหนือเขาก็เล่นได้114เขาก็ได้141เขาก็ได้41ก็ได้ตัวหัว ถ้าไปทางภาคเหนือ แล้วก็ ไอ้2ตัวไม่ต้องไปพูดนะ
ครับ
ถ้ามันเจ็บคอนะไม่พูดแล้วไอ้3ตัวไม่ต้องพูด3ตัวหลัง
เก็บคอ
เรียงล่างก็อยู่ในอาจารย์แม่เหมือนเดิม
อืม
ครบองค์
ครบ
ค่ะ
ครบสูตร
งวดนี้ถือว่าเข้าครบสูตร
ก็
เข้าครบสูตรเข้าทุกประตู
ถือว่าเข้าทุกตำแหน่งไม่ว่าจะไปทาง
เข้าทุกตำแหน่ง นะ
ใต้ก็เต็ม
นี่คือตัวของลุงป๋องที่ให้
คืออันนี้เป็นตัวคือยังไม่ได้แจงตัวนี้ปกติตัวนี้มันจะมี114
งวดที่แล้ว
141ด้วยมันมีอีกเส้นหนึ่งกระดาษแผ่นไหนไม่รู้อยู่ไหน
เออ เออ
คือผมจะมุมมองแล้วมันมุมมองแล้วมันไปอยู่3ตัวหัว
ครับ
ซึ่งถ้าไปทางภาคเหนือโอเคอะ
เต็มเต็มทางภาคเหนือเนี่ย
คือพูดง่ายทั้งหมด6ตัวของเราเข้าทั้งหมด6ตัว
ค่ะ
ครับ
แต่3ตัวหลังไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> ไม่
ครับ
พูดมากก็แค่นั้นเพราะมันผ่านไปแล้ว แต่แก้ลำก็ไม่ได้ ก็ถือว่าฟุกนะครับฟุกอีกอะถือว่าฟุกนะงานนี้ฟุก
ฟุก ฟุกบ่อยเหลือเกินเนาะ
ก็
ช่วงนี้ฟุกบ่อยเหลือเกินเนาะอาจจะ
เป็นโรค เป็นโรคประจำเป็นโรคประจำ
เป็นโรคความฟุก
เป็นโรคประจำ
เป็นโรคประจำ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดทีนี้มาดูงวดนี้ผมก็ยัง จน FC บอกว่างวดนี้ไม่ให้ผมแต้มสีแดงเลย
อืม
ก็บอกว่าลุงป๋องอย่าไปแต้มนะ แต้ม วันก่อนออก
อืม
ไอ้ก่อนออกสักวันก็ไปแต้มคือบางผมมันจะเป็นคนอย่างนี้ แต้มไม่แต้มแล้วแต่ความคิดผมถ้าเกิดผมคิดได้ผมก็จะแต้มขึ้นไปเลย
ก็ครับ
มันจะเป็นจังหวะคือช่วงเวลาคิดแล้วผมจะแต้มทันที ไม่รู้วันไหนนะเราคิดได้ก็เราก็จะวางไป แต่ตอนนี้จะวางตัวเลขไม่ได้ ก็ดูลอตเตอรี่แล้วมันก็ เนี่ยลอตเตอรี่
รูปลอตเตอรี่ครับเนี่ย
อืม ลอตเตอรี่อ๋องวดนี้มัน
มาแล้ว
มีศูนย์มาด้วยนะเนี่ย
ไม่รู้ว่านี่มันเลือกไปเลือกเฉยๆจะมีไม่มียังไม่รู้นะ
เลือกเฉยๆอ่า
คือไปเมื่อเช้าก็เลยติดมาสักใบมาดูหน้าปกว่าเขาจะแปลว่าอะไรนะ
อืม
ครับ
ไปเข้าก็ได้ไหมครับเนี่ย
มันยังไล่ไม่ถูกกลุ่มเขาคือบางครั้งมันมีจุดซ่อนจุดอะไร
อ๋อ ครับ
ก็ถ้า ตามผลงานกันนับคนมันก็ นับคนเผื่อเลข5มาอีกหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้นะเพราะว่าคน5คน ผู้หญิง2ผู้ชาย3มาสูตรเดียวกันกับที่ออกอะไรนะ23เนาะ
23อ๋อ
23
อันนี้
สูตรเดียวกันนะ
ปล้นให้เข้า ใครจะไปจับอะไรก็ว่าไปก่อนแต่ผมยังไม่วางเพราะว่า จะดูไว้เฉยๆก่อนเพราะว่าเรายังไม่รู้กลุ่ม
ครับ
ทำไมถึงจับ02เพราะว่าเมื่อคืนเหมือนกับฝันว่าเห็นไก่อยู่ในกระทะไก่ต้ม2ตัวเลยตีไปตามสูตร
โอ้
อืม
ไก่2ตัวนั่นนี่
ไก่สองตัว
ไก่เก้าสองตัวอ๋อมีไก่สองตัวด้วยมั้ยเนี่ย
ไก่สองตัว
นี่คือฝันเหมือนเห็นไก่2ตัวที่ต้มแล้วอยู่ในกระทะ
อืม
กระทะก็น่าจะเป็นศูนย์เนาะ
จ้ะ
ไก่กับ9
อืม
2ตัวกับ2ก็ลองเอามาเสี่ยงดูเผื่อฝันดี
920
920
902
902
902
698
698
902
ค่ะหก
อันนี้คือบังเอิญหรอกมันก็ลองซื้อมาดูก่อนเพราะเราจะมาดูปก
จ้ะ
จุดหมายของเลขคือถามว่ายากไหมมันก็เหมือนกับยากเหมือนกับง่ายอยู่นะ คือจะแปลมันได้ทุกตัวแหละแต่ว่าเราจะเอากลุ่มไหนเป็นเซตแค่นั้นแหละสำคัญ
ค่ะ
ใครจะเอาตรงไหนถ้าจะถามว่ามือจับเป็น7ได้ไหมก็ได้อีกนิ้วมือมี5ก็ได้อีก
ครับ
กล่องยาเป็น4ก็ได้อีกเอา ดูตัวเลขมันก็เยอะเหมือนกันนะเริ่มเยอะแล้ว
ครับ
แต่ว่าจะเป็นเซตกลุ่มไหนมันก็อยู่กับการวางตัวเลขของคนเนาะ ผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนนะผมต้องไปดูเซตกลุ่มก่อน มีหมออยู่คน ไม่แน่น้องวันนี้เนาะ
โอ้ มีหมอด้วย
หมอคนหนึ่งอสม คนหนึ่งแล้ว อีกคนพวกน่าจะเป็นอมตหรือเปล่าคือ
อบต
ยังแปลไม่ออกนะคือยังมองประเด็นยังไม่ออก
อืม
อยากคุยให้ฟังเฉยๆก่อนนิดๆหน่อย
ครับเดี๋ยวจะมาตามอีก
จ้ะ
ๆคือถ้าเดี๋ยวถ้าคิดได้ก็จะปล่อยแปลได้ก็จะค่อยว่ากันอีกทีนึง
ครับ
ค่ะ
เพราะของมันต้องใช้เวลาเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เดือนนี้16กันยาเหรอ
จ้ะ
16 กันยาครับ
ออก16กันยาฝนเหรอ
เสียงฝน
ฝนเสียง
เจอฝนละ
มาแล้ว
ฝนค่ะ
เสียงฝนมาแล้ว
เดี๋ยวประมาณได้คนละกี่นาทีแล้วนี่ฝนมาแล้วหนักแล้วนี่
ครับ
ไปหรือเปล่านะครับ
อยู่ได้ไหมครับเนี่ย
ก็แล้วแต่ฝนจะสาดหรือเปล่ากลัวแต่มัน
สาดไหมสาดไหมครับ
ถ้าไม่ลมก็ไม่เป็นไร
สาดเพราะลมจะแรงอ่ะ
โอ้โหวัวตื่นฝน ฝน
ครับโอ้
วิ่งหัวสักเลย
เลขน่าจะเข้าบ้านเลขที่ก็
มัน 53 54นะจ๊ะ
สวยนะ 5354บ้านเลขที่
ก็ถือว่ามีเข้าเขาอยู่นะเข้าเขาอยู่ใน จะไหวหรือเปล่าฝ
โอ้ฝนแรงมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับฝน
นแรงมากเลย
นะครับ
ได้ถึง10 นาทีหรือเปล่าเนี่ย
ครับนะก็ใกล้แล้วครับเนี่ยเหลือนิดหน่อยแต่ถ้าฝนจะแรงถ้าฝนแรงก็ไม่เป็นไร นะครับไม่
นะครับก็ เกริ่นก็ยังยากผมยังไม่ได้คิดในเรื่องของเรื่อง
ครับ
จะมีกล่องยาเนี่ยล่ะ
อ๋อกล่องยาด้วย
ไม่มีกากบาทของกาชาดเราจะตียังไง กาบวก
มีกาชาดมีหมอมีอะไรนะมีอบต มีอนามัย
แต่ถ้า FC ประจำก็น่าจะแปลได้บ้างแล้วล่ะ
ครับ
ถ้าเป็น FC เก่าๆนี่น่าจะแปลได้บ้างแล้วนะ
อ๋อ
FC เก่า
น่าจะแปลได้บ้างแล้วล่ะ
ๆครับ
ก็เบื้องต้นกันนับคนนับอะไรไปเนี่ยตามส่วนไปก่อน เดี๋ยวจะ
ให้ FC ไปแปลโรก่อนเด้อ เดี๋ยวมาดูว่าจะเข้ากันกับลุงป๋องหรือเปล่านะครับก็
แต่น่าจะเก่งแล้วนะแต่ละคนเก่งแล้วล่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนนะแต่ว่าผม คือเราดูแล้วเราต้องไปดูจุดประสงค์ว่า มันคืออะไรก่อนแล้วถึงจะแปลได้อะ
ครับ
คือเราจะใส่ตัวเลขอะไรก็เยอะก็ได้แต่ว่ามันต้องรู้จุดประสงค์ก่อนว่าคืออะไร ต้องดูเป้าก่อนต้องดูเป้าก่อนถึงจะแปลได้ เพราะเมื่อวานนี้ยังไม่ได้มีเวลาคิดอะไรเลยก็เลยยังไม่ได้คิดอะไร
ครับ
นะครับก็น่าจะประมาณนี้ก่อนละมั้ง
ครับถ้าเดี๋ยววันไหนที่ลุงปองเสร็จแล้วก็จะไปตามที่นู่นแหละที่ขายลอตเตอรี่ เนาะครับ
ครับคือของแบบนี้เราก็ไม่รู้เนาะมันต้องใช้เวลาเนาะ
ครับ
ครับจุด เนาะ
อ้าวฝนตกพอดีนะมาบ้านลุงปองนี่ร่มรื่นมากับสายฝน
อ๋อแปลไม่เป็นค่ะลุงเหรอเดี๋ยวต้องฟังไปเรื่อยๆจ้ะ ยังมีอีกหลายคลิป เดี๋ยวจะแปลให้อยู่จ้ะ ต้องใช้เวลาสักนิด บางคนก็ไปเอากล้องส่องขยายอ่ะแล้วแต่มุมมองนะแล้วแต่นะ สุดท้ายก็มัน ก็มีไฮไลท์ของเรามันก็อยู่ที่ ตัวเดียวก็เหลือแหล่ละมั้งคิดว่าไหนล่ะ เมื่อที่แล้วนะผมก็เน้นให้อยู่ แล้วเป็นครั้งที่ผมไม่ได้ทำนานแล้วนะเพิ่งมาปล่อยนี่
ครับ อ่ะ
งวดนี้เราจะได้หรือเปล่าคืออันนี้ไม่รับประกันนะแต่ว่าจะพยายามอยู่
ครับ
เราเก็บไว้ไหนเนาะเนี่ย ข้อมูลเยอะมากเลย
โอ้ ฝนตกแรงแล้วครับ
มากับสายฝนเลยตัวนี้
มากับสายฝนเนาะวันนี้ สวัสดีเด้อนะครับทุกท่านเลย
ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะดูแล้ว มันมืดมาเลย
งวดที่แล้วเราก็มีไฮไลท์อยู่คือกรอบ
ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ
7งวดที่แล้วนะ
ครับ
ให้ดูตัวเก่าก่อน
ให้ดูเลขในกรอบ
คือในกรอบนี้บอกว่ามีลุ้น
อืม
3ตัวมี2ตัวครบองค์เลย ไม่ว่า4 7 5หรือ7 9อ่ะครบองค์เลยอ่ะ
อืม
งวดนี้ถ้าจะมีอีกหรือเปล่ากรอบเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกนะ
ลุงป๋องงวดที่แล้วก็ให้เด่น7นะเพราะว่า7มาหลายตัว
คือไม่เด่น7
นะ
ให้ 7 5เลย
75 เลย
ให้ 75เลยก่อน
แต่ ว่าหลักร้อยให้รูดเรา
75เลย
อยู่ประมาณนี้บางคนก็ได้3ตัวละ
ครับ
นี่ก็มันเป็นเลขที่ผมชี้แจงไว้แล้วว่ามันเป็นเลขเก่า
อ๋อ
เลขเก่ามุกง่าย เอาคู่หน้ามาออกเป็นคู่หลังเลย
อืม อ๋อ
จะเป็นมุกที่ง่ายมาก นะครับก็ ฝนตกด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรมั้งว่าวันนี้ยังไม่
ครับ
ครับ
เกินอะไรมากครับ
ครับสุดท้ายเลย
คุยกันว่าที่คุยก็ได้
ครับผม
ครับ
มีใครถามอะไรยังไม่มีเนาะขอบคุณจ้า thank for you นะครับจะเข้าหรือไม่เข้าก็ไม่โทษลุงนะมันอยู่ที่ดวงครับครับก็อยู่กับดวงนี่แหละครับ บางคนก็ได้ไป แต่ส่วนมากคนจะติด3ตัวไม่ยอมตัด2แต่บางคนก็ซื้อก็โดนเขาคืนนะครับก็อยู่ประมาณนี้ คือตอนนี้ถ้ายังคิดไม่ออกผมก็จะวางเลขไม่ได้
ครับ ต้องรอเหรอลุงป๋องนะครับ
ครับมันเพราะว่าต้องคิดออก ค่อนข้างถือว่าเราคิดว่ากลุ่มนี้ประมาณสัก 90% เราก็จะวางตัวเลขได้
ครับ
หมายถึงเหมือนกับโอเคแล้วล่ะ
อืม
แต่นี้มันยังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรก็เลยยังอ่านไม่ออก ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
ประมาณ
กะ
กี่วันลุงป๋องถึงจะได้
ไม่ได้กะไม่ได้เลย
ประมาณสัก3-4 วันเองเนาะ
กะวันไม่ได้
3 วันก็ได้
มันแล้วแต่ไอเดีย ครับ
ครับโอเคครับลุงป๋องสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณลุงป๋องมากนะครับมีโอกาสมาเยี่ยมลุงป๋องที่บ้านแล้วก็ฝนตกพอดีผ่านพอดีนะครับ
จ้า เจอฝนพอดีนะ
เดี๋ยวผมพอดีอ่ะเดี๋ยวให้ลุงป๋องทิ้งท้ายนิดหนึ่งเนาะ
ครับ สงสัยจะมีโชค น่าจะมีโชคมีลาภนะครับอย่างนี้
ทิ้งท้าย FC นิดนึง
ทิ้งท้ายหน่อยครับ
อ่ะ
มันอยู่กับ วาสนากระดวงเราเหมือนกันนะ
ครับ
การจะ คำนวณเลขการคิดเลขเนี่ยมันอยู่กับช่วงของคนด้วย
ครับ
ถ้าดวงเราฟุกมันก็ประมาณนี้
ครับ
นะคิดว่าประมาณนี้นะก็
ถ้าดวงเราดีๆหน่อยก็เข้าทั้งหกตัว
จะมันก็แล้วแต่จะมันก็อยู่กับเซนส์แต่ละคนแล้วก็ บางคนก็ได้ฟังบางคนก็ไม่ได้ฟัง
ครับ
บางคนก็มาจับประเด็นในวันสุดท้ายอ่ะได้3 ตัวเต็มๆอ่ะ
อืม
แต่บางคนก็ ได้ยินมาแต่นานแล้วผมพูดเรื่องพระพันปีเนาะ
ครับ
เกิดพ.ศ. 2475ตั้งแต่ช็อตแรกๆแล้วผมพูดบางคนก็ได้ช็อตนั้นไปก็
ครับ
จัดไปนะครับมันก็ ถือว่าเป็นดวงนะครับถือว่าเป็นดวง
อืม
สุดท้ายก็ลองไปแปลกันเองก่อนเดี๋ยวผมขอเวลาสักนิดก่อน
ครับผม
มันจะแปลตรงกับลุงป๋องหรือเปล่านะครับ
นะ
อ่า
เอา
ไอ้ที่เลขจับนี่คือเลขฝันว่าเห็นไก่2ตัวนะ
ไก่2 ตัวนะครับ
ที่ต้มแล้วอยู่ในกระทะ
อ่า
ต้มแล้วอยู่ในกระทะ
นะครับอันนี้คือจับมาดูก่อนว่าคืออะไรถ้าฝันดีก็ไม่แน่นะเนาะ
ครับ
อาจจะเจอเผลอจับพุกไปเนาะก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับครับขอบคุณลุงป๋องมากนะครับ
ครับผม